ฝนตกดังมากเลยทุกคนเอาจริงฟังไม่รู้เรื่องอะเนี่ยเดี๋ยวฝนมึงไม่เคยตกหนักขนาดนี้เหรอวะหรือว่าไงวะ อยู่ดีเสียงดับเฉยครับทุกคนสุดยอดไปเลยพวกหูฟังตัวเอง sorry sorry ผมเอา painkiller มาน้อยไปวะมองไม่เห็นอะไรเลย เขายอม ถอดราวอยากรู้ว่าลูกอะไรอะลูก เอ พี ลูก เอ พี ดีไหมครับทุกคนพอๆกับแปดห้าห้าเหรอโอเคโอเคแปดห้าหกไม่ไม่ไม่โอเคเนาะเอาของใส่ rig แล้ว rig ใส่เป๋าเอานี้ออกเอานี่หมวกโอเคแล้วผมอยากได้อันนี้ด้วยเอามาแค่ suppress โอ้เขามาเขาโคตรจุยซี่เลยนะ มันหนักมากอะเนี่ยโอ้โหหกสิบสี่กิโลไอ้เหี้ยมึงขนอะไรมาเนี่ย air filter ไอ้เหี้ยไม่ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเกราะเอานี้มานี่โอเคใส่นี่แทนโอ้ผมจะขนกลับยังไงวะเนี่ยแม่งเอา rig ตั้งขึ้นโอเคมีช่องเหลือแล้วแล้วก็เอานี้ใส่นี่ปั๊บเอานี่นี่ปั๊บนี่เรียบร้อยโอเคเยี่ยมได้อีกสองช่องผมแน่นมากเลยว่ะดูทางออกกันแป๊บหนึ่ง แซด บี ดอมโอแก๊ส แซด บี ศูนย์หนึ่งโอ้โหทางออกโคตรไกลเลยแต่ละที่ ฝั่งซ้ายมีคนนั้นเนี่ยเอาไงดีวะบวกบวกหรือไงดีแล้วไอบูเฟนผมแม่งจะหมดด้วย air filter นี่มันเท่าไหร่ห้าร้อยยี่สิบ เค โอเค ยิ้มยิ้มยิ้มได้ถ้าถ้าได้ออกนะ <laughs> ยิ้มได้ถ้าได้ออกเนี่ยไม่เคยผมไม่เคยตัวหนักขนาดนี้มาก่อนเลยเอาเอาจริงฟังไว้ครึ่งล้านอยู่ในกระเป๋าโอ้ตอนนี้ผมสั่นไปหมดแล้วครับถ้าผมออก Stronghold อ่ะมันใกล้สุดเลยเว้ยผมออก Stronghold ดีปะชีวิตการไปทางออกนั้นผมยอมเสี่ยงอ่ะอีบูเฟนดีไหมความจริงผมก็อยากได้อีบูเฟนไปไปครับโอ้จะได้ออกไหมอ่ะจะได้ออกไหมอ่ะแต่คือผมรู้สึกแย่ต่อคนที่ผมยิงเขามากเลยเขาคงแบบ you ruin my day my day was fucked because of you คือผมก็อยากคานเข้านะแต่แบบ จะได้ออกแล้วจะได้ออกแล้วทุกคน จะได้ออกแล้ว โอเค ได้ออก โอ้แม่ง โอ้ อยากให้ทุกคนได้ฟังเสียงหัวใจของผม ว่าแบบ รวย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  sorry นะ โพบิลลี่ I'm so sorry man เดี๋ยวเราดูกันนิดนึงว่าเราได้อะไรกลับมาบ้านบ้างนะครับแป๊บนึง หัวใจคือแบบเออ ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย คือคือตอนยิงไม่เหนื่อย เหนื่อยตอนแบบลุ้นว่าจะได้กลับบ้านไหม แล้วก็เหนื่อยตอนแบบเก็บของเข้าตัวเนี่ย เหนื่อยมาก บอกเลยว่าเหนื่อยมาก เราได้เท่านี้กลับบ้าน น่าจะอยู่ประมาณ ถึงไหมสองล้าน ไม่ก็ล้านห้าประมาณนั้นคิดว่านะ โอเค อิ่ม มาดูกันครับว่าจะแตกไหม ความจริงผมได้ยินเสียงขวาอีกอันหนึ่งอ่ะ <coughs> วู้โอเค หมด <laughs> กระสุนใช้เยอะชิบหาย ทิมมี่อ่า feeling bad again เหมือนมาฆ่าทิมมี่เลย อู้อู้ again what the fuck what the fuck what the heck what the fuck what the fuck อะไรวะสองรอบฮัลโหลถามจริง เชื่ออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่นี่มันอะไรเดี๋ยววันนี้อ๋อถามจริงๆ โอเคเนาะโอเคแล้วแหละพอแล้วออกไม่ไม่ต้องเข้าไปข้างในแล้ว คุ้มแล้ว พอแค่นี้พอแล้วไหนออกทางไหนได้บ้าง ออกทางไหนได้บ้างครับอีเมอร์คอมอีเมอร์คอมต้องไปทางนู้นปะอีกไกลไม่เป็นไรถือว่าได้ strength สองตา ทุกคนว่าจะมีคนดักไหมอีเมอร์คอมสักพัก scav ออกมายิงไอสัตว์เอ้ยร้อนเลยนะกูนอนอีกแล้วชีวิตกูเหนื่อยง่ายจริงกว่าจะถึงทางออกครับทุกคนอีกสักพักเลยค่อยๆคลานไป ค่อยๆคลานไปเมื่อไหร่จะถึง เหนื่อยใจตอนออกเลยที่จะได้ออกไหมครับ ทุกคนคิดว่าจะได้ออกไหมปัญหาคือต้องคลานออกนี่แหละมึงเย้ได้ออก ได้ออก โอ้โอ้ทำไม คือแบบ เวลาออกด้วยของแพงๆเนี่ย ใจมันตุ้มๆต่อมๆมากเลย <laughs> รวย เออ มันรวยจริงแต่มันมันเหนื่อยใจ เออเอาจริงโชคดีนะ โชคดีเจอไอ้อะไรอะ air filter สองรอบ มนุษย์โชคดีเจอ air filter สองสองตาติด ดูกันหน่อยว่าเรามีของอะไรบ้าง ได้ เอ็ม เค ทรี กลับมาได้ Air Filter เนาะแล้วก็ได้หน้ากากอัลตินนะครับ แล้วก็สกายอีกหนึ่งกระบอก โอเคสองรอบถือว่าโอเคนะครับ nice เอ่อขออภัยทีมนี้สองคนด้วย <laughs> ขออภัยจริงๆ นะ โอเค